สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ
ดีมาก
อากาศดีๆแบบนี้ค่ะ เรามาติดตามข่าวรอบลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้กันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ ขอ sub ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มที่ข่าวแรกนะครับนั่นคือ Milwaukee Bucks เนี่ยทำการปล่อยตัวโยโกส คาริไซคริสครับดราฟรอบ 2 คนสุดท้ายนะครับอันดับที่ 60นี่แหละเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับทีมเนี่ยเอาตัวเวสลีย์แมทธิวครับกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งตัวของเวสลีย์แมทธิวเนี่ยเขาเคยอยู่กับ Milwaukee Bucks นะครับในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมด 67 เกมครับก่อนที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปอยู่กับ LA Lakers ณเวลาปัจจุบันนี้เขาเป็น Free Agent Milwaukee Bucks ก็เลยสอยเอาเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งตัวของเวสลีย์แมทธิวเนี่ยเขาเข้าใจระบบการเล่นของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เป็นอย่างดีนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังคุ้นเคยกับพื้นที่แห่งนี้เป็นอย่างดีครับในระดับมัธยมเนี่ยเขาเรียนที่แมดิสันนะครับเมืองหลวงของวิสคอนซินพอเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยครับก็ไปอยู่ที่มาร์เก็ตเมืองมิลวอกกี้แห่งนี้เนี่ยนะครับเมืองมิลวอกกี้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดนะครับในรัฐวิสคอนซินแห่งนี้ทางทีมมิลวอกกี้บัคส์เองเนี่ยนะครับก็หวังว่าประสบการณ์ของเวสลีย์แมทธิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงวงนอกการเล่นเกมรับนะครับเอาเข้ามาช่วยเอาเข้ามาเสริมทีมในครั้งนี้ครับเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยเขาก็ happy นะครับที่ได้เวสลีย์แมทธิวเนี่ยกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับ
ผลงานของ Portland Trail Blazers ในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยยังมีเรื่องเข้ามาอีกค่ะ ทางทีมเนี่ยได้ทำการตรวจสอบประธานฝ่ายบาสแล้วก็ GM ของทีมอย่างนิวโอเชเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เป็นภัยแล้วก็ไม่เป็นมิตรต่อองค์กร และ Portland Trail Blazers ค่ะก็ได้ไล่นิวโอเชออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ค่ะก็ให้โจโครนินนะคะขึ้นมารับตำแหน่งแทนไปก่อนจนกว่าจะหาคนใหม่ที่มารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในอนาคตได้ต่อไป ถ้าอย่างไรนะคะก็ขอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่สำหรับตัวตนเองเนี่ยค่ะมองว่า Portland Trail Blazers เนี่ยอาจจะถึงเวลาเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ น่าจะหมดยุคของเดมชามแล้วก็ซีเจแมคคอลัมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่น่าพาทีมไปสู่แชมป์ได้เลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นสำคัญจากเกมเมื่อวานนะครับมีข่าวล่าสุดออกมาแล้วนะครับว่าทางชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยต้องขาดผู้เล่นถึง 4 คนตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างลาเมโลบอลเทอร์รี่โรเชียเมสันพรัมลีรวมไปถึงจาเลนแม็กแดเนียลนะครับทั้ง 4 คนนี้เนี่ยต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลนะครับมีผลตรวจไวรัสโควิด -19 เป็นบวก มันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยทางทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตต้องเรียกผู้เล่นคนอื่นๆนะครับจาก G League เนี่ยเอาเข้ามาเสริมทีมครับเพราะว่าตามกฎของ NBA เนี่ยจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย 8 คนนะครับถึงจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขากำลังลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟให้จงได้ เจอสถานการณ์ขาดไปถึง 4 คนแบบนี้เนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อย 4 คนนี้เนี่ยต้องขาดหลายเกมเลยล่ะครับทีนี้เราไปต่อกันที่ Miami Heat นะครับเดินทางไปเยือน Indiana Pacers ในเกมเมื่อวานเนี่ยทาง Miami Heat เนี่ยขาดทั้งจิมมี่บัตเลอร์และก็แบมมาเดบโยนะครับทั้ง 2 คนยังคงมีอาการบาดเจ็บ ในส่วนของแบมมาเดบโยเนี่ยน่าจะพักนานนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องไปผ่าตัดรักษาอาการเส้นเอ็นฉีกบริเวณนิ้วโป้งขวากว่าจะกลับมาได้เนี่ยเกือบเกือบกลางเดือนมกราคมเลยนะครับมันก็เลยทำให้คายลาวรี่เนี่ยต้องเร่งผลงานของตัวเองขึ้นมาครับและเมื่อวานเขาก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับยิง 3 คะแนนช่วยทำแต้มช่วย rebound ช่วยสร้าง play กับเพื่อน ร่วมกับดันแคนโรบินสันครับดันแคนโรบินสันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีสักแต้มเลยนะครับแต่ในเกมเมื่อวานครับถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ของเขาแล้วนะครับในยามที่มาเยือนเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยเนี่ย14 แต้ม ในส่วนของเพเซอร์เนี่ยต้องขอตามข่าวอีกนิดนึงนะครับว่าทำไมโดเมนทัสซาโบนิสเนี่ยถึงลงในฐานะตัวสำรอง แต่เขาก็มีผลงานที่ดีนะครับกดไปถึง 14 แต้ม 16 rebound เป็น double double เป็นผู้เล่นที่ทำ double double มากที่สุดของลีกในตอนนี้แล้วล่ะครับแต่ด้วยความที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยมีเกมที่ไหลลื่นกว่ามีการยิงทั้งระยะกลางทั้งยิง 3 คะแนนที่ดีกว่า พวกเขาก็เลยสามารถเอาชัยชนะไปได้นะครับทางเพเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังคงเป็นแบบนี้เนี่ยในช่วงเส้นตายการเทรดกลางฤดูกาลเนี่ยพวกเราอาจจะได้เห็นการปรับเปลี่ยนทัพเสริมทีมของเพเซอร์อีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ ต้องมาจับตากันให้ดีเลยละครับ
เราต่อกันที่ Sixers ไปเยือน Atlanta Hawks คู่ปรับใน Playoff ที่ผ่านมา Hawks เนี่ยเป็นฝ่ายตามนะคะ แต่เทรยังก็ไม่ยอมค่ะ สามารถไล่มาแล้วก็ครองเกมได้ ร่วมกับจอห์นคอลลินแล้วก็ทัพสำรองอย่างดาริโนกาลินาลี Sixers เป็นฝ่ายตามแทบจะทั้งครึ่งหลังเลยนะคะ จนกระทั่งในช่วง quarter ที่ 4 ค่ะ Sixers ก็ไล่ Hawks มาเป็นชุด โจเอมบีดค่ะยิงระยะกลางช่วง 42 วินาทีสุดท้าย พาทีมขึ้นนำเป็นครั้งแรกในช่วงครึ่งหลัง และก็มากพอที่จะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ หลังจากที่ดาริโนกาลินาลีพลาด 3 คะแนนลูกสุดท้ายไป Hawks เนี่ยมีเพียงแค่ 9 แต้มเท่านั้นเองนะคะในช่วง quarter ที่ 4 Sixers ตอนนี้ค่ะผลงานของเขาเนี่ยกลับมาชนะมากกว่า 50%แล้วค่ะ
อีกเกมที่น่าสนใจนะครับนั่นคือ New Orleans Pelicans เจอกับ Dallas Mavericks ครับเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 นะครับในช่วง 3 วัน เกมแรกที่เจอกันเนี่ยโอ้โห Dallas Mavericks เนี่ยถล่ม New Orleans Pelicans ยับเลยนะครับและในเกมเมื่อวานครับในช่วง quarter แรกเนี่ยดูแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทาง New Orleans Pelicans เนี่ยยิง 20 เข้าแค่ 2 เท่านั้นนะครับมีแค่ 14 แต้มในช่วง quarter แรก เป็นแต้มที่ต่ำที่สุดแล้วครับในยามที่ Dallas Mavericks เจอกับทีมตรงข้าม แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยราวกับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ การยิงของ New Orleans Pelicans เนี่ยสูงถึงระดับ 68%ครึ่งหลังพวกเขามีแต้มเหนือกว่าทาง Dallas Mavericks กว่า 20 แต้ม 63-43 ก็เลยทำให้ New Orleans Pelicans เนี่ยกลับมาเอาชนะได้อย่างผิดคาดมากๆครับ ในเกมเมื่อวานเนี่ยแบรนดอนอินแกรมเนี่ยถือว่าทำแต้มให้กับทีมได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มนะครับ การ assist เนี่ย assist ไปถึง 12 ครั้งมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง โจนัส วารันชูนัสครับกับเวลลี่เฮอร์นันโกเมส ทั้ง 2 คนเนี่ยสามารถทำ double double ให้กับทีมได้ ก็เลยทำให้เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ถือเป็นชัยชนะเกมที่ 4 นะครับจาก 6 เกมหลังสุดของ New Orleans Pelicans พอเห็นแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยยิ่งเสียดายมากๆเลยนะครับที่ทีมของพวกเขาเนี่ยขาดไซออนวิลเลียมสันไม่อย่างนั้นเนี่ยคงมีลุ้นมากกว่านี้แน่นอน ในส่วนของ Dallas Mavericks ครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยหัวหน้าโค้ชของพวกเขานะครับอย่างเจสันคิดเนี่ยได้ออกมาพูดเปรยๆนะครับแล้วก็พยายามบอกลูก้าอ้อมๆครับบอกว่าช่วยหยุดโวยกรรมการนะครับหรือว่าไปพูดคุยกับกรรมการใน play ที่เขาแบบไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่ามันไม่มีทางเลยครับที่กรรมการเนี่ยจะหยุดเกม แล้วก็มาเปลี่ยนคำตัดสินให้กับลูก้าดอนชิกครับเขาอยากจะให้ลูก้าเนี่ยตั้งใจกลับมาลงมาช่วยการเล่นเกมรับมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่เถียงกับกรรมการเนี่ยดีไม่ดีอาจจะโดนฟาวล์เทคนิคก็เป็นไปได้นะครับรอให้เกมเบรกก่อน แล้วลูก้าเนี่ยค่อยไปเคลียร์กับกรรมการแบบนั้นน่าจะดีกว่า ซึ่งตัวของลูก้าครับเขาก็รับนะครับเขาก็ยอมรับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแก้ไข แล้วก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก ก็ถือว่าเป็นการรับฟังกันนะครับสำหรับหัวหน้าโค้ชแล้วก็ผู้เล่นครับ
เราไปต่อกันที่ Brooklyn Nets รับการมาเยือนของ Minnesota Timberwolves ค่ะในเกมเมื่อวานเนี่ย T-Wolves ไม่มีคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะคะเนื่องจากทางทีมเนี่ยให้พักค่ะหลังจากที่เขาล้มลงมาหลังกระแทกพื้นจังหวะที่พยายามยัดห่วงและก็เป็นดิแอนเจโล รัสเซลค่ะอดีตผู้เล่นของ Brooklyn Nets เนี่ยแหละค่ะนำทัพและเขาก็ทำได้ดีนะคะทั้งมาลิกบิสตี้แล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยช่วยอย่างเต็มที่ต่อสู้กับ KD แล้วก็ harden โดยเฉพาะแพตตี้มิลได้เป็นอย่างดี T-Wolves นั้นไล่มาค่ะจนเหลือเพียงแค่3แต้มแต่ก็ไปเจอ KD นะคะยิงลูกสำคัญในช่วง 11 วินาทีสุดท้ายทำให้ 6 เกมหลังสุดเนี่ยค่ะ Brooklyn Nets สามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง 5 เกมและ 1 เกมที่แพ้ค่ะคือเกมที่แข่งกับ Phoenix Suns ที่เราทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าไปดูในสนามถ้าหากไม่ได้ดูเกมที่แข่งกับ New York Knicks อีกเกมนึงเนี่ยแอดมินเอคงไม่ยอมกลับเมืองไทยแน่นอนเลยค่ะ
เราไปต่อที่ศึกทวงบัลลังก์อันดับ1นะครับของ Golden State Warriors ครับรับการมาเยือนของ Phoenix Suns ทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยเพิ่งเจอกันก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับและในวันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่แย่มากๆครับของ Stephen Curry แต่ในเกมเมื่อวานเนี่ย Stephen Curry เนี่ยไม่ปล่อยให้โอกาสในการเอาคืนเนี่ยพลาดไปนะครับเขาทำไปถึง 23 แต้มยิง 3 คะแนนลงไป 6 ลูก ก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับสถิติการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกของ Stephen Curry เนี่ยก็ยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ 146 ติดต่อกันแล้วนะครับนับกันต่อไปครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับตอนนี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนลงทั้งหมดของ Stephen Curry เนี่ยตามเรย์ อเลนอีกแค่ 27 ลูกเท่านั้นนะครับเขาก็จะสร้างสถิติใหม่ขึ้นมา จะเป็นคนที่ยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ครับสเตฟเฟน เคอรีนำทัพแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกมของคนอื่นๆเนี่ยยิ่งไหลลื่นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจอร์แดนพูลหรือจะเป็นแอนดรูว์วิกกินส์ทัพสำรองทีเด็ดทั้ง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นแกรี่เพตันเดอะเซคันด์รวมไปถึงฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันครับเมื่อวานนี้โอ้โหสร้างไฮไลท์นะครับจังหวะยัดห่วงใส่จาเวลมากีเนี่ยหนักเหลือเกินครับหนักแล้วก็สวยงามมากๆเรียกเสียงเฮให้กับแฟนๆบาสทั้งโลกเลยและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือเดรมอนกรีนเมื่อวานเขามี stat line ที่แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะเกิดขึ้นได้นั่นคือการทำระดับ 9 แต้ม 9 rebound 9 assist 6 steal กับ 3 บล็อกตั้งแต่ปี 1985 เนี่ยไม่เคยมี stat line แบบนี้มาก่อน เขายังคงเป็นห้องเครื่องให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในส่วนของ Phoenix Suns นอกจากไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์แล้วเนี่ย เวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยตัวของมิเคลบริจิตเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่นิ้วก้อยขวานะครับยังโชคดีที่ไม่หัก เขาออกไปเช็คอาการนะครับแล้วก็กลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ช่วยทีมอะไรไม่ได้มากครับตัวของคริสพอลในเกมเมื่อวานก็ไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่เดียงเดรเอตันก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่รอดจริงๆครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ย Golden State Warriors ร้อนแรงเหลือเกินครับอย่างไรก็ตามนี่นะครับชัยชนะ 18 เกมติดต่อกันของ Phoenix Suns เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมแล้วล่ะครับเท่านั้นยังไม่พอยังเป็นชัยชนะติดต่อกันที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของคริสพอลเองแล้วนะครับ ตัวของคริสพอลเนี่ยในช่วงที่เขาอยู่กับ Houston Rockets กับ LA Clippers เนี่ยเขาสามารถชนะติดต่อกันได้ถึง 17 ครั้งจากทั้ง 2 ทีมเลยนะครับก็เลยทำให้ตัวของคริสพอลเนี่ยกลายเป็นคนแรกเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถชนะติดต่อกันระดับอย่างน้อยนะครับ 17 เกมจาก 3 ทีม ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับคริสพอลเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะหลังจากจบเกมการแข่งขันครับโค้ชของทั้ง
ค่ะ
2 ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟเคอร์หรือว่ามอนตี้วิลเลียมเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยกย่องชื่นชมซึ่งกันและกันครับตัวของมอนตี้วิลเลียมเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โห Golden State Warrior เนี่ยตอนนี้คือสุดยอดของทีมใน NBA แล้วในขณะที่สตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็ยังยกย่องนะครับบอกว่า Phoenix Suns ของมอนตี้วิลเลียมเนี่ยคือทีมอันดับหนึ่งคือทีมที่ยอดเยี่ยมเรียกว่าต่างคนต่างยกย่องชื่นชมซึ่งกันและกันจริงๆครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับทั้ง2ทีมเนี่ยยังคงต้องเจอกันอีกนะครับในเกมวันคริสต์มาสด้วยวันในวันนั้นเนี่ยก็หวังเหลือเกินนะครับว่าตัวของเคลย์ทอมสันกับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันจากอาการบาดเจ็บได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นวันที่มันแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ
เราไปต่อกันที่ความยอดเยี่ยมของ Cleveland Cavaliers ที่บุกไปเอาชนะ Washington Wizards ถึงถิ่น นำทัพโดย Darius Garland Jarrett Allen และคนอื่นในทีมนะคะ พวกเขาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมบางช่วงนำห่างอยู่กว่า 36 แต้ม พวกเขาสามารถขึ้นนำในช่วงท้ายควอเตอร์แรกค่ะ แล้วก็นำม้วนเดียวจบเลยนะคะ ถือเป็นชัยชนะติดต่อกัน 4 เกมแล้วค่ะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน Jarrett Allen ค่ะทำ double double ติดต่อกัน 6 เกม field goal เนี่ย 70% up วงในล้วนเลยนะคะ ส่วน Darius Garland ค่ะกด 3 คะแนนไปถึง 5 ลูก เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทีมที่สามารถทำแต้มได้อย่างน้อย 30 แต้ม 8 rebound แล้วก็ 10 assist ก่อนที่จะอายุ 22 ปีแบบนี้ค่ะสองคนก่อนหน้านี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ lebron james แล้วก็ไครีเออร์วิงยังคงมีผลงานที่ประทับใจอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆนะคะสำหรับ Cleveland Cavaliers ในส่วนของ Washington Wizards ค่ะหลายๆคนเนี่ยก็ถามหารุยฮาชิมุระนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ค่ะเขากำลังอยู่ในขั้นตอนเรียกความฟิตนะคะ คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้แล้วค่ะ
เราไปปิดท้ายกันที่ศึกดาร์บี้แมตช์นะครับของทีมร่วมเมืองแล้วก็ทีมร่วมสนาม LA Clippers ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับเจอกับ LA Lakers ในเกมเมื่อวานเนี่ย LA Clippers เนี่ยเรียกว่าเป็นฝ่ายนำทั้งเกมเลยนะครับแต่เป็นทีมที่นำแบบไม่ได้ห่างอะไรมากมายครับ LA Lakers พยายามเกาะตลอดทั้งเกมเลยแต่ก็เจอความร้อนแรงของมาคัสมอริสครับเมื่อวานช่วยยิง 3 คะแนนเป็นว่าเล่นเลยเสริมงานการเล่นเกมบุกให้กับพอลจอร์จได้เป็นอย่างดี รวมถึงทัพสำรองนะครับอย่างลุคเคนนาร์ดเมื่อวานเนี่ยยิง 3 คะแนนในช่วงท้ายเกมครับก็เลยทำให้ LA Lakers เนี่ยเดือดร้อนไปเลย ทั้ง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัส มอริสกับลุคเคนนาร์ดเนี่ยยิง 3 คะแนนรวมกันถึง 11 ลูก LA Lakers ทั้งทีมเนี่ยยิงได้ 12 ลูกเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้ LA Clippers ครับเอาชนะ LA Lakers ได้เป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันแล้ว เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่ไทรอนลูเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชนะครับตั้งแต่ตุลาคมปี 2020 LA Clippers เนี่ยชนะ 4 เกมแล้วนะครับและ 3 จาก 4 เกมที่ว่านั้นเนี่ย LA Clippers เป็นฝ่ายนำแบบม้วนเดียวจบเลย
อือฮึ
นี่ขนาดพวกเขาเนี่ยไม่มีคาวายเลเนตนะครับยามใดก็ตามที่มาคัสมอริสเนี่ยมีแต้มมากกว่า 20 แต้มขึ้นไปเนี่ย LA Clippers ชนะ 12 เกมรวดเลยนะครับนี่คือความร้อนแรงของพวกเขาในส่วนของ LA Lakers ก็แน่นอนครับยังคงเป็นแอนโทนีเดวิสกับ lebron james ที่คอยนำทัพเมื่อวานนี้เนี่ยรัสเซลเวสต์บรูกไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายครับก็พยายามประคองเกมต่อไปเรื่อยๆมาลีกมังยังคงเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขาเนี่ยมีผลงานที่ดีช่วยทีม LA Lakers ได้เป็นอย่างดีแต่มันก็ไม่มากพอครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของ lebron james เนี่ยเขาเซ็งมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจไวรัสโควิด -19 ของตัวเขาเขาบอกว่าเขาต้องแยกจากครอบครัวครับทำอะไรไม่ได้เลยอยู่ในนิ่งๆอยู่ทั้งวันเลยเต็มไปด้วยความสับสนเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและเขาก็หวังเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีการผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นอีกเขาเข้าใจนะครับเกี่ยวกับโควิด
อือฮึ
-19 โปรโตคอลของทาง NBA และเขาก็ปฏิบัติตามทุกอย่างเป็นอย่างดีแต่เขาก็อดเซ็งไม่ได้ครับเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยจังหวะในการเล่นต่างๆของเขาเนี่ยกำลังจะค่อยๆเข้าที่นะครับค่อยๆตัวเองเนี่ยกำลังค่อยๆเรียกความฟิตกลับมามันก็เลยกลายเป็นสะดุดอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
flow ในการเล่นต่างๆมันก็เลยยังไม่ค่อยเข้าที่และถ้าเกิดจบเดือนนี้เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าเกิดผลงานของ LA Lakers ยังกระท่อนกระแท่นแบบนี้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเห็นข่าวนะครับแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาอาจจะโดนไล่ออกก็เป็นไปได้นะครับมารอติดตามชมกันครับ
อืม และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็ subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ